ส่วนอันสุดท้ายนะที่เราต้องรู้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของกราฟกันนะครับ basic เรื่องของการดูจังหวะเข้าจังหวะออกนะ นั่นก็คือคำสั่งเปิดปิดออเดอร์ รู้หมดแล้วทุกอย่างดูรู้หมดแล้ว แต่เปิดออเดอร์ไม่ถูก ปิดไม่เป็น น่าเศร้าใจนะครับทุกคนนะเออดูกราฟดูอะไรแม่นมากนะครับ แต่จะเทรดเนี่ยกดเปิดไม่ถูกนะครับ ไปเปิดยังไง ปิดยังไงไปแล้วนะครับ ราคา อันที่สามเนี่ยมีอยู่สี่ตัวนะครับ หลักๆก็คือส่งคำสั่ง buy sell ส่งยังไง ถูกไหม ที พี เอส แอล คืออะไร เมื่อกี้แตะไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงเพิ่มนะครับ เปิดออเดอร์ทันทีตั้ง pending เออ คืออะไรนะครับคำสั่งในการเปิดมีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวเราต้องมารู้กันหน่อย แล้วดูสถานะพอร์ตยังไง อันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทรดไปเนี่ย มันก็จะมีเงินนะเงินที่เราเติมเข้ามา เงินที่รวมกำไรขาดทุน เงินที่เราเปิดเพิ่มได้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อันแรกเลยคือ buy sell นะครับ บอกก็อันนี้เผื่อหลายคนเป็นแบบมือใหม่ ไม่เคยได้ยิน forex มาก่อนเลยนะครับ ข้อดี อันนี้ตอนแรกอ่ะผมจั่วหัวไว้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดใครเทรดอะไรมาก่อนนะ แล้วมาเทรดตลาด forex นะ คุณจะรู้เลยว่าตลาด forex เนี่ยเป็นตลาดการเทรดที่มี freedom หรือให้อิสระกับเทรดเดอร์มากที่สุดเลยนะครับ เพราะหนึ่งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเทรดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสองมีเลเวลเลทให้ใช้นะมีเลเวลเลทให้ใช้ มีเงินทุนน้อยก็สามารถเทรดได้เหมือนคนที่มีเงินทุนเยอะ ขอแค่เก่งจริง ใช้เลเวลเลทให้เป็นนะครับ และสามนะครับ เทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงอ่าเพราะฉะนั้นตลาด forex จะไม่มีไม่มีตลาดที่เป็นแบบช่วงซบเซานะครับ อย่างถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเทรดแบบเฉพาะหุ้นขึ้นถึงจะได้กำไรถูกไหมฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตลาดหุ้นลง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 อย่างเดียวเป็นปีเนี่ย ตลาดหุ้นจะเงียบเหงามาก แล้วมันจะเทรดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เทรดไปก็ขาดทุนแบบเนี้ย แต่ตลาด forex ไม่ใช่ ทุกสัญลักษณ์ที่เราพูดถึงมาไม่ว่าจะเป็นคู่เงินทองคำน้ำมันดัชนีนะครับ เทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ ถ้าเกิดเรามองถ้าเกิดเราวิเคราะห์แล้วว่ากราฟเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยมันจะลงนะเออวิเคราะห์แล้วกราฟเนี่ยมันจะลงเหมือนรูปทางด้านซ้ายตรงเนี้ยนะครับ เหมือนรูปทางด้านซ้ายตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะกดปุ่ม sell นะครับ เราก็จะกดปุ่ม sell อ่าเราก็จะกดปุ่ม sell ปุ่ม sell สีแดงๆตรงนี้นะฮะ สีแดงๆนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะ ส่วนถ้าเกิดเราวิเคราะห์แล้วว่ากราฟแบบเออมันน่าจะเป็นขึ้นนะ เออ มันกราฟน่าจะขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะกดปุ่ม buy นะครับ ปุ่ม buy เนี่ยเราก็ buy ไป เพราะฉะนั้นการเทรด forex เล่นได้ทั้งฝั่ง sell ฝั่ง buy เก็งกำไรได้ทั้งกราฟขาขึ้นและขาลงนะครับทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด เหมือนเดิมขอแค่เก่งจริงแล้วกัน <laughs> นะครับ ขอแค่เก่งจริงแล้วกันนะครับทำกำไรได้ทุกทุกสภาวะตลาด อันนี้คือข้อดีเลยสามข้อของตลาด Forex เลยนะครับ เสริมนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่าเวลาเรากดออเดอร์นะครับ กดออเดอร์ไอ้กรอบเนี้ย เวลาเรากดออเดอร์มันจะมีกรอบแบบนี้ใช่ไหมครับ ก่อนกด buy กด sell ตอนแรกเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะจำได้ไหมจำได้ไหม มันจะมีให้ใส่หลอดถูกไหมครับ ให้ใส่หลอด กด buy กด sell ข้างล่างนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีคำว่า stop loss กับ take profit นะครับอ่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย stop loss กับ take profit จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอ่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ กด buy กด sell ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใส่ไว้เนี่ย take profit คือถ้าใส่ราคาตรง take profit ไว้หมายความว่า ถ้าเกิดราคาไปถึงราคานั้น มันก็จะปิดออเดอร์เก็บกำไรให้เราเลย ส่วน stop loss หมายความว่าถ้าเกิดราคาลงไปถึงตรงนั้นแล้วขาดทุน เท่าที่เราแบบรับรับได้อะมันก็จะตัดขาดทุนให้เราแบบนี้นะครับ อันนี้คือ take profit กับ stop loss หรือ ที พี และ เอส แอล โอเค ฟังก์ชันถัดมานะวิธีเปิดออเดอร์นะครับ เปิดแบบไหนได้บ้างนะครับ มันจะมี สอง แบบหลักๆ เลยนะครับ มี สอง แบบหลักๆ เลยคือเข้าออเดอร์แบบทันทีนะครับอ่าและเข้าแบบ pending pending คือตั้งรอ ตั้งรอนะครับ ตั้งรอ คือไม่เข้าเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับเข้าออเดอร์แบบทันทีนะครับ มันจะใช้คำว่า market execution นะครับ คือเข้าเลยที่ราคาตอนนี้ ถ้าสมมติเนี่ยตอนเนี้ยผมไปกด buy เลยเนี่ย ผมจะได้ราคานี้เลยนะครับ ผมจะได้ราคานี้เลยตรงนี้ คือเข้าทันทีหรือ market execution นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเข้า sell นะกด order sell กดป๊อกเข้าไป ผมจะได้ราคานี้นะที่ราคานี้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ หรือตั้ง pending เนี่ยนะครับ หลักๆเลยนะครับ เราจะใช้ buy limit กับ sell limit จริงๆ มีเยอะกว่านั้น แต่ basic เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ buy limit sell limit คืออะไร ให้จำว่ามันคือ
โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ รับโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดฝาก สูงสุดที่ สามพัน เหรียญ QRS Academy สถาบันสอนเทรดที่มีคอร์สเรียนที่หลากหลายสำหรับทุกระดับ ตั้งแต่ basic ไปจนถึง Advanced สร้างสังคมเทรดเดอร์แบบมืออาชีพ เรียนเทรดได้แล้ววันนี้ที่ QRS Global QRS All Year Special ให้ทุกการเทรดของคุณเปลี่ยนเป็นแต้มแลกของรางวัลมากมาย
ตั้งรอ รอซื้อ buy limit คือรอซื้อ ตั้งรอซื้อนะครับ รอซื้อนะ sell limit คือรอขาย ตั้งรอขายนะครับ แบบนี้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเป็นฝั่ง buy limit เนี่ย อ่า ฝั่ง buy limit นะ กราฟวิ่งขึ้นมานะครับอ๋อสีเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง กราฟวิ่งขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บอ่า อยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราตั้ง buy limit ไว้ อ่า สมมุติเอาตั้งไว้ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ตั้งไว้ตรงนี้ ราคาที่เดี๋ยวคนก็จะงงอีกคืออะไรหนึ่งร้อยแล้วกันนะราคาที่หนึ่งร้อยเราจะต้องรอให้กราฟเนี่ยวิ่งกลับลงมาก่อนอ่าวิ่งกลับลงมาก่อนถึงหนึ่งร้อยถึงจะได้ออเดอร์ อันนี้คือ buy limit นะครับ ส่วน sell limit คืออะไร รอขายนะครับ รอขายยังไงนะครับ รอขายคือราคาวิ่งลงมาก่อนละปุ๊บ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 นะแล้วเราบอกเฮ้ยรับลงต่อแน่เลย แต่ไม่อยากได้ราคานี้ต่อราคาหน่อยแล้วกันนะ ตั้งรอขายไว้นะครับ ตั้งรอขายไว้ สมมติตั้งรอขายที่ราคาตรงนี้ สมมติราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือต้องรอกราฟเด้งกลับมา ต้องรอกราฟเด้งกลับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงจะเปิดออเดอร์ sell ได้นะครับ ก็จะได้ออเดอร์ sell อันนี้เราเรียกว่า sell limit อ่า sell limit นะ ก็จะต่างกันแบบนี้ ก็มีสองแบบหลักๆแหละนะครับ เข้าเลยนะครับ กับตั้งรอนะฮะ ตั้งรอก็มี buy limit sell limit อื่นๆ เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับ คราวนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะเป็นฟังก์ชันที่ใช้บ่อยนะ โอเค ทีนี้ปิดออเดอร์ เอ่อ เปิดมาแล้วกำไรแล้ว ปิดไม่ถูกก็ถอนเงินไม่ได้นะ <laughs> ออเดอร์ที่ถืออยู่ถอนเงินไม่ได้นะครับ ต้องปิดก่อนนะ ต้องปิดให้มัน realize ก่อนนะทุกคนนะครับ วิธีปิดออเดอร์นะครับ เวลาเราเทรดอะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับอ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะอ่าแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ เป็นฝั่งนี้ เวลาปิดให้เราไปกดที่ออเดอร์ที่เราต้องการปิดนะครับ มันจะมีแท็บแบบเนี้ยขึ้นมานะครับ มันจะมีแท็บแบบเนี้ยขึ้นมานะครับ เนี่ยแบบเนี้ยขึ้นมา มันจะมีอันนึงตัวแดงๆเลย เขียนว่าปิดสถานะนะครับ ก็กดเข้าไป พอกดแล้วมันจะมาขึ้นหน้าทางขวา รูปทางขวานะครับ เหมือนให้เรากด มันจะบอกเลยว่า เออ ถ้าเกิดปิดตอนนี้ได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ให้เรากดปิดออเดอร์ มันถึงจะปิดออเดอร์แล้ว นับกำไรขาดทุนนั้นเป็นแบบ realize ที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะครับ อันนี้คือการปิดออเดอร์นะ แบบนี้นะครับ อ่าดูสถานะพอร์ต อันนี้จริงๆเอ่อไม่ต้องดูทุกตัวก็ได้นะครับ แบบว่าถ้ามือใหม่จริงๆนะ แล้วถ้ารู้สึกแบบตอนนี้เริ่มตึงละ เริ่มแบบตึงๆละนะครับ ไม่ต้องรู้ทุกตัวก็ได้ ตัวที่สำคัญแต่ผมจะอธิบายไปทุกตัวนะ แต่คนที่มือใหม่จริงๆอ่ะ สิ่งที่ต้องรู้คือ balance กับ Equity นะครับ หรือแคปหน้าจอไปไปอ่านนะครับอ่านะแคปหน้าจอไปอ่านนะครับ balance คืออะไร balance คือเงินทุนที่ไม่รวมกำไรขาดทุนกับออเดอร์ที่ถืออยู่นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยก่อนที่จะเปิดไอ้สองออเดอร์ข้างล่างเนี่ยผมมีเงินอยู่หนึ่งสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญเนี่ย มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะค้างอยู่ตรงนี้เลย ถึงผมเปิดออเดอร์ไปกำไรหรือขาดทุนตรงนี้จะไม่ขยับนะครับ จะไม่ขยับ มันจะขยับต่อเมื่อผมปิดออเดอร์แล้ว เป็น realize แล้วนะครับ เป็น realize แล้ว ส่วน Equity จุดต่างก็คือมันจะเป็นเงินทุนของเราเหมือนกัน แต่รวมกำไรขาดทุนที่ถืออยู่นะครับ จะเห็นว่า Equity เนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถูกปะอ่า มันก็คือ ตัว balance แหละ รวมกับออเดอร์เดียที่ถืออยู่ข้างล่างเนี่ยสองตัว มันก็จะเป็นยอดนี้ อันนี้คือ equity ส่วนเครดิตอ่าเครดิตนะครับ เวลาเราเปิดพอร์ต standard แล้วเราได้เครดิตโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ยกตัวอย่างไป เติมมาพันเหรียญนะครับ ได้เครดิตโบนัสไปเทรดเพิ่มอีก ร้อยห้าสิบ เหรียญ มันจะมาโชว์ตรงนี้ นะครับ มันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้ช่องเครดิต โอเค หลักๆเนี่ยมือใหม่น่าจะต้องรู้ สาม เรื่องข้างบนนี้แหละนะครับ ขออภัยตอนแรกบอก สอง เรื่องนะ ลืมเครดิตไปนะครับ เพราะว่าที่อื่นว่าไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับ คิว ไอ เอส มีเครดิต เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ไปเทรดด้วยนะฮะ อันสามอันล่างเนี่ยคือก็เรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะครับ รู้ไว้ก็ดี แต่ไม่รู้ก็สำหรับมือใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือหลักประกันหมายความว่าจำนวนเงินที่เราใช้ในการเปิดออเดอร์อยู่นั่นเองนะครับ ก็คือเปิดไอ้สองออเดอร์เนี่ยเราใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ อย่างอันนี้คือ เก้าสิบหก เหรียญ หลักประกันที่เหลือก็คือเรายังมีเงินอีกในการเปิดออเดอร์อีกเท่าไหร่นะครับ แล้วหลักระดับหลักประกันก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปิดออเดอร์แบบรัวๆๆๆแบบ เต็ม max เลยนะครับ เต็ม max เลย ไอ้ตรงหลักประกันคงเหลือตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ คือเปิดเพิ่มไม่ได้ละ แบบนี้เปิดเพิ่มไม่ได้ละ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือดูหน้าพอร์ตนะ ก็จะมีหลักๆประมาณนี้ หลักๆมือใหม่คือดูสามอันบนนะครับ